สถิติม หก part บรรยาย อี พี สอง ครับ ในตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาฝึกทำโจทย์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องคำสำคัญของสถิตินั่นเองครับ ก็คือในคำสำคัญ หก คำนี้พี่ถามว่าเด็กๆหลายคนน่าจะจำได้บ้างแล้วล่ะ แต่ถ้าเกิดยังจำได้ไม่ทั้งหมดเนี่ยพี่ถาจะแนะนำเรื่องหนึ่งก็คือจริงๆแล้วการจำได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การท่องข้อมูลท่องไปเรื่อยๆ อันนั้นเป็นวิธีการจำที่ห่วยแตกมาก จริงๆเออวิธีการจำที่มีประสิทธิภาพกว่าเยอะคือเราเข้าใจพื้นฐานโครงสร้างของมันและฝึกทำโจทย์เพื่อเติมให้มันแม่นยำสมบูรณ์เออการเอาฝึกฝนการเอาเรื่องเหล่านี้ไปใช้งานมันถึงจะจำได้ยาวนานมากกว่าไอ้แค่การท่องแม่งก็เหมือนท่องบทสวดมนต์นะเพื่อนแป๊บๆก็ลืมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน part นี้หวังว่าไอ้โจทย์ที่เราจะฝึกทำเพิ่มเติมเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจลึกซึ้งขึ้นแล้วก็จำได้แม่นยำขึ้นกับหกคำนี้นะครับตัวอย่างแรกครับข้อใดต่อไปนี้เป็นประชากรในการศึกษาเกี่ยวกับความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อโรงอาหารครับก็คำว่าประชากรเนี่ยมันก็จะหมายถึงกลุ่มข้อมูลทั้งหมดที่เราสนใจใช่ไหมแปลว่าสิ่งที่เราสนใจจะศึกษานะครับเป็นเรื่องราวของความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อโรงอาหารคนที่เราจะต้องไปขอข้อมูลกลุ่มที่เราจะต้องไปขอข้อมูลเนี่ยหนีไม่พ้นนักเรียนของทั้งโรงเรียนแน่ๆถูกไหมงั้นที่เหลือไปดูช้อยเนี่ยข้อ A ครับนักเรียนทุกคนในโรงเรียนก็อ้าวอันแรกเลยตัวนี้แหละประชากรแต่เดี๋ยวเช็ค choice อื่นเพิ่มมาได้ ข้อ B ครับแบบสอบถามที่ใช้ในการเก็บข้อมูลเออตัวนี้น่าจะหมายถึงแบบสอบถามถูกไหม keyword หลักคือคำว่าแบบสอบถามแบบสอบถามเนี่ยเอออ๋อมันไม่ปรากฏอยู่ในหกคำสำคัญแต่แบบสอบถามมันเป็นเครื่องมือครับที่จะได้มาซึ่งข้อมูลถูกป่ะเวลาเราอยากได้ข้อมูลมามันมีหลากหลายทางไปสอบถามโดยตรงใช้แบบสอบถามอื่นๆอีกมากมายถูกไหมครับก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนะก็แน่นอนว่าไม่ใช่ประชากรนะครับ ข้อ C ครับคะแนนความพึงพอใจของนักเรียนห้าสิบคนครับตัว choice C ตัวนี้นะครับพูดถึงเรื่องคะแนนความพึงพอใจก็เอออาจจะเป็นมากกลางน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันคือสิ่งที่เราได้มาจากการไปสอบถามเขาถูกไหมไอตัวคะแนนตัวเนี้ยสิ่งที่ได้มาจากการไปสอบถามเขามันก็คือข้อมูลนั่นเองเพราะนั้น choice C cat แมวก็ไม่ใช่นะครับแล้วก็ D dog เนี่ยนักเรียนม หก จำนวนห้าสิบคนที่ตอบแบบสอบถามครับ อืมจริงๆตัวนี้นะ ด้านหนึ่งดูเหมือนจะหมิ่นเหม่ว่าอาจจะเป็นประชากรก็ได้เพราะอย่างที่บอกประชากรเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของข้อมูลถูกไหมครับจะห้าสิบคนก็สามารถเป็นประชากรได้แต่ว่าอันนี้มันชัดเจนไงว่าถ้าเกิดเราอยากถามความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อโรงอาหารเนี่ยมันหมายถึงควรต้องถามทุกคนไม่ได้ถามเฉพาะม หก ถูกไหมครับโรงเรียนเราไม่ควรมีแค่ม หก ต่อให้บางโรงเรียนมีแค่ระดับมปลายก็ควรมีม สี่ ม ห้า ม หก อย่างน้อยที่สุดอันนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าคำนี้พูดถึงเรื่องกลุ่มตัวอย่างแน่ๆงั้นการันตีได้เลยครับว่าข้อที่เป็นประชากรก็คือ choice A นั่นเองนะครับผมอ่ะข้อนี้ก็แอบแสบนะอาจจะแบบ choice D เนี่ยบางคนอาจจะไม่มั่นใจแต่ยืนยันครับ choice A เนี่ยคือประชากรแน่นอนครับ อ่าในตอนนี้ตัวอย่างที่เราจะทำมันก็จะเป็นประมาณนี้ พี่ถาก็จะพยายามพูดพูดแทรกแทรกแล้วก็เอ่อแทรกอะไรได้ก็จะแทรกไปเรื่อยๆ อย่างที่บอก mindset ในการใช้งานสถิติเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ถ้าเราฝึกคิดฝึกตีความก็จะยิ่งจำคำต่างๆ ได้อย่างแม่นยำขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่สองครับ ข้อใดคือตัวอย่างของพารามิเตอร์ครับ พารามิเตอร์เป็นคำเฉพาะเนาะ เออแต่ถ้าเกิดจำเป็นคู่ๆก็น่าจะจำได้ว่าพารามิเตอร์ก็จะหมายถึงพวกค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานหรือฐานนิยม แต่ว่าจะต้องเป็นของประชากรถูกไหมครับ พารามิเตอร์เนี่ยมันคือค่าสถิติต่างๆ ที่ระบุลักษณะของประชากร งั้น keyword เลยเราก็ต้องไปหาพวกค่าสถิติค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานฐานนิยมอะไรก็ตามที่เป็นการระบุของทั้งหมด ใน choice ก็ไปดู choice A ครับค่าเฉลี่ย เฮ้ย ก็น่าสนใจ คะแนนสอบของนักเรียน สี่สิบ คนที่สุ่มมา เอ้ย คำนี้ชัดเจนเนาะ เมื่อไหร่ก็ตามที่สุ่มมา เลือกมาบางส่วนไม่ว่าจะสุ่มหรือตั้งใจก็ตาม ตัวนั้นก็จะเป็นกลุ่มตัวอย่าง ถูกป่ะ เพราะนั้นเนี่ย choice A ก็คือผิด ถูกไหมครับ ข้อ B ครับ คะแนนสอบของนักเรียนม หกทับหนึ่งทุกคน ตัวเนี้ยจริงๆคำที่เป็น keyword คือคำว่าคะแนนสอบโอเคนะ เพราะว่าเอ่อของนักเรียนจริงๆตรงนี้ก็เหมือนที่บอกเวลามีกลุ่มเนี่ยมันไม่ได้บอกเลยว่ากลุ่มนั้นเป็นประชากรหรือกลุ่มตัวอย่าง แต่ว่าคะแนนสอบเนี่ยมันคือข้อมูลที่ได้มาถูกไหมครับเออแต่ละคนนักเรียนแต่ละคนมีคะแนนเท่าไหร่พวกนี้คือข้อมูลครับผมเพราะนั้น choice B ก็คือผิดนั่นเองนะครับ choice C ครับค่าเฉลี่ยน่าสนใจและเป็นค่าสถิติแล้วค่าเฉลี่ยคะแนนสอบของนักเรียนทั้งโรงเรียน อันนี้น่าจะชัดเจนแล้วล่ะ ทั้งโรงเรียนเนี่ยมันก็น่าจะหมายถึงประชากรทั้งหมดนะครับผม เพราะนั้นเนี่ยข้อ C ก็น่าจะเป็นประชากรนะ แต่เดี๋ยวขอเช็คข้อ C ข้อ D dog นิดนึง คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนคนหนึ่งก็โอ้ต่อ choice D นี่ชัดเจนครับ คะแนนสอบเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลเช่นเดียวกันถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเออ D dog ก็ไม่ใช่ตัวที่เป็นพารามิเตอร์ครับ ก็คือ choice C นั่นเอง เป็นพารามิเตอร์ของโรงเรียนโรงเรียนนี้ครับอ่าเนี่ยก็จบเอ่อแน่นอนว่าถ้าเกิดในบรรดา หก ตัวพี่ถามว่าพารามิเตอร์เป็นศัพท์เฉพาะที่สุดแล้ว ตัวอื่นมันยังไม่ยากเนาะประชากรกลุ่มตัวอย่างก็ common sense ถูกปะมีพารามิเตอร์นี่แหละก็ย้ำว่ามันคือค่าสถิติของประชากรนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่สามครับ คุณครูต้องการศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนต่อการเรียนออนไลน์ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง โดยสุ่มนักเรียนจากแต่ละระดับชั้นรวม หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เพื่อทำแบบสอบถามแล้วนำข้อมูลไปสรุปเป็นค่าเฉลี่ยคะแนนความพึงพอใจ ในสถานการณ์นี้ครับ ค่าเฉลี่ยคะแนนความพึงพอใจของนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนคืออะไรครับ ประชากรกลุ่มตัวอย่างพารามิเตอร์หรือค่าสถิติครับ อืมพี่ถาคิดว่าในตัวนี้พูดชัดเจนเนาะค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็คือกลุ่มพวกค่าสถิติถูกไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยชัดเจนเลยว่ามันไม่ใช่ประชากรและมันไม่ใช่กลุ่มตัวอย่างแน่ๆตัวค่าเฉลี่ยมันคือค่าสถิติเพียงแต่ว่าค่าสถิติเนี่ยอาจจะเป็นพารามิเตอร์ก็ได้หรือเป็นค่าสถิติทั่วไปก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าตัวนี้มันระบุของประชากรหรือกลุ่มตัวอย่างซึ่งก็ตรงนี้นะครับเราสนใจค่าเฉลี่ยของหนึ่งร้อยยี่สิบคนแต่หนึ่งร้อยยี่สิบคนเนี่ยมันเกิดจากการเอ่อสุ่มขึ้นมาถูกไหมครับประชากรเนี่ยมันควรจะเป็นนักเรียนทั้งโรงเรียนแล้วเราสุ่มหนึ่งร้อยยี่สิบคนนี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบคนนี้มันควรจะเป็นกลุ่มตัวอย่างถูกไหมแปลว่าค่าสถิติของกลุ่มตัวอย่างเนี่ยมันก็คือค่าสถิติตามปกตินั่นเองถูกไหมครับค่าสถิติตามกลุ่มตัวอย่างเนี่ยก็คือค่าสถิติตามปกติเลยตอบ choice D dog นั่นเองครับผมจบตอบครับเอ้ยเอาจริงๆนะเรื่องสนุกอันนึงก็คือการมานั่งตีคงตีความเออเวลาถ้าถามถามมาต่อไปมันก็ไม่ยากแต่มีสถานการณ์มาให้บางทีแม่งก็แอบงงๆนิดหน่อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเออจริงๆก็กำลังเพลินๆนะครับผมอ่ะตัวอย่างถัดไปตัวอย่างที่สี่ครับบริษัทแห่งหนึ่งต้องการสำรวจระดับความพึงพอใจของลูกค้าต่อสินค้ารุ่นใหม่โดยให้พนักงานโทรไปสอบถามลูกค้า หนึ่งพัน คนจากทั้งหมด ห้าหมื่น คนแล้วนำข้อมูลมาวิเคราะห์ครับลูกค้าทั้ง ห้าหมื่น คนจัดเป็นอะไรครับตัวอย่างข้อมูลประชากรหรือพารามิเตอร์ครับ ก็ในที่นี้นะครับถ้าเกิดพูดถึงลูกค้าทั้ง ห้าหมื่น คนเนี่ยแปลว่ามันคือกลุ่มข้อมูลแปลว่ามันคือไม่ประชากรก็กลุ่มตัวอย่างแหละถูกไหมกลุ่มข้อมูลซึ่งก็ไม่น่ายากนะพูดชัดเจน ห้าหมื่น คนเนี่ยคือทั้งหมดถูกไหมครับในขณะที่สอบถามแค่พันคนอาจจะเลือกสุ่มอาจจะตั้งใจอะไรก็แล้วแต่เพราะนั้นเนี่ยพันคนคือกลุ่มตัวอย่าง ห้าหมื่น คนตัวนี้ก็คือประชากรครับกลุ่มข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็คือประชากรนั่นเองครับผมจบตอบ choice C cat แมวครับผมจบครับ <laughs> ก็ง่ายๆจริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรถูกป่ะเออจริงโจทย์แบบนี้น่าสนใจสนุกดีนะครับเพลินๆอ่ะตัวอย่างที่สี่ผ่านครับและตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่ห้าประจำตอนนี้ครับนักเรียนคนหนึ่งศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนชั่วโมงนอนกับคะแนนสอบโดยรวบรวมข้อมูลจากนักเรียนม หก จำนวนสี่สิบคนแล้วนำข้อมูลมาสร้างกราฟและหาความสัมพันธ์จำนวนชั่วโมงนอนและคะแนนสอบในกรณีนี้คืออะไรครับก็แน่นอนว่า A พารามิเตอร์ สอง ตัวแปร สาม กลุ่มตัวอย่าง สี่ ค่าสถิติเนี่ยค่าสถิติตัดทิ้งแน่ๆครับจริงๆตัดทิ้งได้หมดเลยถ้าระบุชัดเจนเลยเนาะจำนวนชั่วโมงนอนกับคะแนนสอบเนี่ยคือสิ่งที่เราอยากได้ถูกไหมเราอยากได้เพื่อมาหาความสัมพันธ์เราอยากได้จากนักเรียนสี่สิบคนเนี้ยลักษณะอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราอยากได้เราอยากเก็บข้อมูลเนี่ยเราเรียกสิ่งนั้นว่าตัวแปร ในคำสถิติ หก คำนะครับผมพี่ถาคิดว่าเอ่อตัวแปรกับพารามิเตอร์น่าจะเอ่อสับสนได้ง่ายสุดมั้งแต่จริงๆก็ไม่ยากเนาะประชากรกับกลุ่มตัวอย่างพี่ถาว่าตอนนี้เข้าใจชัดเจนแล้วข้อมูลก็คือสิ่งที่เราอยากเก็บตัวแปรคือสิ่งที่เราอยากได้ความสูงเพศอายุน้ำหนักถ้าเราอยากเก็บอะไรด้วยเป้าหมายอะไรก็ตามแต่ถ้าเราอยากเก็บสิ่งเหล่านั้นเนี่ยสิ่งที่เราอยากเก็บลักษณะที่เราอยากได้มาเรียกว่าตัวแปรทางสถิตินะครับแล้วก็ค่าสถิตินึกเลยค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานฐานนิยมพวกนี้ถ้าเป็นของกลุ่มตัวอย่างเรียกค่าสถิติทั่วไปแต่ถ้าเป็นของประชากรมีชื่อเรียกพิเศษว่าพารามิเตอร์นั่นเองครับอ่ะก็จะเป็นแบบนี้ครับสำหรับหกคำพื้นฐานของเรื่องสถิติคำสำคัญต่างๆในหน้าสรุปอันนี้พี่ถาอาจจะไม่ได้เขียนสรุปเอาไว้ให้นะครับผมก็สรุปไว้ให้ในหน้าที่แล้วแหละในตอนหน้าครับเราจะไปสู่เนื้อหาส่วนถัดไปก็คือเรื่องราวของประเภทของข้อมูลแล้วก็น่าจะคุยกันหลายตอนหน่อยก็เดี๋ยวไปว่ากันตอนหน้าแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนครับอย่าลืมนะฮะคิดถึงกันนี้คิดถึงพี่ถาแล้วก็ฝากคอร์สออนไลน์คณิตพี่ถาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีน้องๆทุกคนครับบ๊ายบายครับ